ยังไงเราก็มาเลือกเก็บกันเลยนะครับผมว่า จะเก็บแบบไหน เลือกเอาอันที่มัน แก่ๆที่มันเป้งๆนะครับผม ก็ยังไงเรามาเก็บกันเลยนะครับ ก็เลือกเก็บนะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เก็บอัน แก่ๆแบบนี้นะครับที่มันเป้งๆแบบนี้นะครับผม ก็โลนึงก็ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมแพงนะครับถั่วบอยแบบนี้นะครับผมหรือว่าถั่วหัวเสือ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ก็ เลือกเอาที่มัน เป้งๆแบบนี้นะครับผม โอเค ไว้นะครับ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชม อาจจะสงสัยว่าถั่วหัวเสือมันเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับมันก็จะ ลายลายเหมือนเสือนะครับผม ทางบ้านเขาเรียกว่าถั่ว หัวเสือหรือว่าถั่วบอยนะครับ นี่ก็แกะกินข้างในนะครับผมเอาไป ผัดต้มใส่หมูก็ได้นะครับผม จะกินให้ดูครับผม หวานมันนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวยังไงเรามา เก็บกันเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็เอาไปขายโลละ ยี่สิบเจ็ดบาทถ้าแกะออกมานี่ สี่สิบห้าบาทนะครับผม แบบนี้นะครับแกะๆนะครับผม แบบนี้นะครับผม
กว้างกว่านะว่า อย่าง เออหนูว่าอย่างกู้เขาเคยเป็น
ก็วิธีปลูกก็เราต้องทำ รั้วมาแบบนี้นะครับผมปลูกเสา เสาไม้ไผ่แล้วก็เราก็ซื้อ พวกเชือกอะไร ที่เขาสานมาแบบนี้นะครับผม ตะข่ายนะครับผมก็ อันนี้ช่วงเวลา ปลูกก็ประมาณห้าเดือนถึงได้เก็บนะครับผม ถ้าไม่มีน้ำก็เก็บ ปลูกเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับถ้ามีน้ำปล่อยก็ ปลูกได้เรื่อยๆนะผมก็ได้เก็บเรื่อยๆนะครับ ก็ ตอนแรกก็โลละห้าสิบบาทนะครับผม ช่วงระยะแรกนะครับ นี่นะครับผม อืม เราก็มาถึงแล้วก็ เทนะครับผม จากนั้นเราก็ไปเก็บถั่วแขกต่อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับท่านผู้ชมถั่วที่ผมว่าถั่วแขกนะครับผม นี่นะครับ ก็เก็บ แบบนี้นะครับผม นี่เขาเรียกว่าถั่วแขกนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็ ปลอดสารพิษนะครับไม่ได้พ่นยานะครับผม อืม อร่อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ ทางบ้านผมเรียกว่าถั่วแขกนะครับผมไม่รู้ว่า ทางบ้านเพื่อนๆภาคกลางเรียกว่าอะไรครับผม ถูกหลักอนามัยนะครับผมเด๊ะๆนะครับผม มาดูตรงนี้ต่อครับเพื่อนๆ ตรงนี้ผมก็จะ เอาไว้ ทำเชื้อนะครับผม ลูกใหญ่ๆนะครับผม ยาวมากนะครับประมาณคืบกว่านะครับ สุดยอดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูว่า เก็บถั่วแขกได้กี่ถุงได้กี่โลแล้วก็ถั่วบอยได้ ถั่วบอยหรือว่าถั่วหัวเสือได้กี่โลกี่ถุงนะครับผมยังไงก็รอลุ้นรอชมนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ ก็ได้เก็บเสร็จหมดแล้วนะครับก็รอบนี้ได้ไม่เยอะ ถั่วบอยก็ได้ สองถุงนะครับผมหรือว่าถั่วหัวเสือ สองถุงกับครึ่งหนึ่ง ยี่สิบห้าโลนะครับผม ส่วนนี้ก็ ถั่วแขกนะครับผม ที่เก็บเมื่อกี้ก็ได้สองถุงนะครับ ก็ ยังไงก็ขอ ฝากติดตามช่องวิถีชีวิต คนบนดอยเปาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ